ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย พาพี่น้องเฮามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังล่าสุดวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็อีกเรื่องคือมันสำปะหลังในแปลงเนี่ย มันกูดค่ะพี่น้องคะ มันกูด นี่มาเบิ่งว่ามันจะลงหัวบ่ อายุของมันตัวนี้สามเดือนแล้วนะคะ ปกติแล้วสายพันธุ์เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ ที่หัวใหญ่หัวยาวนะ แต่ว่าเพิ่นมักกูดเด้พี่น้อง มักเป็นชอบชอบเป็นใบด่าง ในขณะที่เบิ่งติล่ะ ยอดของเพิ่นจะว่ามีเพลี้ยก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นมันเป็นนำสภาสภาวะอากาศหรือเปล่าบ่แน่ใจ แต่ว่าบางต้นก็บ่เป็นเด้ เอามาซื้อเพิ่นมาท่อนละสองบาทลำละสองบาท เอามาขยายพันธุ์คิดว่าจะ จะขยายพันธุ์ในปีภาคหน้าในปีหน้าแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้ขยายพันธุ์บ่ได้หรอกค่ะพี่น้องคะแต่ว่าผลผลิตของเพิ่นก็มีอยู่เด้ เบิ่งรอยแตกของดินก็มีอยู่แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกใส่บ่เห็นรอยแตกหรอกค่ะพี่น้องคะ นี่ ราคามันสำปะหลังณวันนี้นะจังหวัดอุบลราชธานีบ้านของจิ๋วแจ๋วราคาจะอยู่ที่สามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ แต่ต้องมีเปอร์เซ็นต์แป้งถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเกิดว่า แป้งบ่มีเพิ่นก็จะมีราคาอยู่ประมาณสองบาทกว่าๆในบางพื้นที่ก็ราคาบาทกว่าๆก็มีนะคะ ที่นี่มีบ่พี่น้องผู้ใดที่ ที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งในช่วงนี้บ่มีหรอกค่ะบ่มีไผมีเปอร์เซ็นต์แป้งหรอก อย่างมากก็เปอร์เซ็นต์แป้งจะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าช่วงนี้หัวมันเพิ่นยังบ่ทันได้ลงหัวเต็มที่ หัวมันยังอ่อนอยู่ ถ้าหัวมันอ่อนอยู่เนี่ย เปอร์เซ็นต์แป้งบ่มีค่ะ ถ้าเกิดหัวมันหัวใหญ่ช่วงหน้าแล้งน่ะเปอร์เซ็นต์แป้งมีแน่นอน แต่ว่าก็บ่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ดอกค่ะพี่น้อง ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์น่ะเปอร์เซ็นต์แป้งจะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดมี สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าโอเคเลย แต่ว่าช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณนะพี่น้อง ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันมันหัวอ่อน แล้วก็อีกอย่าง ราคามันเป็นหยังคือลดลง มันมีผลกระทบ เพราะว่า ชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาเนี่ย ปลูกมันหนาหน้ากัน แล้วก็เพิ่นก็งัดออก งัดออกช่วงที่น้ำท่วม ถ้าบ่งัดออกบ่ได้เด้พี่น้อง มันสิบ่คงที่นะ หัวมันเน่าทันที จะบ่ได้ฮอดทุนบ่ได้ฮอดกำไรบ่ต้องเว้าถึงกำไรเลย ทุนฮอดสิบ่ได้เลยถ้าเราบ่เอาออกนะ ได้น้อยดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นะคะ ชีวิตชาวเกษตรกรของเฮาก็ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง หน้าแล้งก็ต้องเสี่ยงกับหน้าแล้ง หน้าฝนก็เสี่ยงกันกับน้ำท่วมนะคะ นี่ เพราะฉะนั้นการปลูกมันเฮาต้องปลูกช่วงที่ ช่วงที่เดือนเมษาแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวช่วงเดือน เอ่อ เดือนกุมภาสำหรับผู้ที่มีพื้นดินที่สูงก็ดีไป สำหรับผู้ที่มีพื้นดินต่ำก็เสียหายน้ำท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ราคามันสำปะหลังตกต่ำก็คือเหตุผลนี่แหละค่ะ เหตุผลที่เฮาปลูกแล้วสินค้าของเฮาบ่ได้มาตรฐาน มันอ่อนมันบ่มีแป้ง แล้วก็อีกอย่างโรงงานแป้งของเพิ่นที่เพิ่นรับซื้อไปเพิ่นจะเฮ็ดมันเส้นบ่ได้ เพราะว่าหน้าฝนน่ะ หน้าฝนน่ะจะเฮ็ดมันเส้นบ่ได้เลยบ่มีแดดตากค่ะพี่น้องบ่คือช่วงหลังปีใหม่เด้ ถ้าช่วงหลังปีใหม่นี่แดดเพิ่นเยอะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน การทำให้มันสำปะหลังถึงแม้ว่ามันตัวนี้จะมีโรคด่าง แต่เขาก็ลงหัวเด้พี่น้อง การที่ให้มันลงหัวก็คือเฮาบ่จำเป็นต้องฉีดฮอร์โมน เฮาใส่แต่ปุ๋ยก็พอ อย่างเช่นแปลงเนี่ยเพิ่นจะใส่แต่ปุ๋ยนะ ตัวนี้แปลงของเฮาเองค่ะ จิ๋วแจ๋วเกษตรน้อยนะคะ แปลงของจิ๋วแจ๋วค่ะพี่น้องคะ เพิ่นจะเอาหญ้าได้ดีมากๆเลย นี่สำหรับพื้นที่ที่เป็นพื้นดินโล่ง มันจะทำให้หัวมันออกหัว คือถ้าเกิดพี่น้องของเฮาถามมามากมายซะเหลือเกินว่าทำยังไงถึงจะให้หัวมันลงหัวดี นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโรคใบด่าง แต่เขาก็ลงหัวเด้ เดี๋ยวรอรับชมผลงานในแปลงนี้ เพราะว่าในแปลงนี้เป็นมันที่เป็นโรคใบด่าง เป็นโรคกูดหมดทุกแปลงหมดทุกต้นเลยสำหรับแปลงนี้ เป็นแปลงทดลองค่ะพี่น้องคะ เป็นแปลงทดลองปลูก เอ่อ สายพันธุ์นี้ เห็นเขาเจ้าซาเขาเจ้าลือว่าสายพันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า การสีขาวๆเนี่ย ได้รับผลผลิตที่ดีเพิ่นว่าไร่ละสิบตันเพิ่นว่าเฮาก็เลยมาลองเบิ่ง คิดว่าบ่ถึงหรอกค่ะพี่น้องคะ ไร่ละห้าตันก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เพราะว่ามันกูด แต่ว่าสายพันธุ์นี้ก็มีดีอยู่คือหัวมันของเขายาว หัวมันยาวแล้วก็ได้น้ำหนักดี ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโรคใบด่างใบกูดแต่เพิ่นก็ลงหัวอยู่ แต่ว่าถามว่าจะเต็มที่เหมือนกับ เอ่อ สายพันธุ์ทั่วไปที่เพิ่นบ่กูดบ่ มันก็สู้สายพันธุ์ที่บ่กูดบ่ได้เด้พี่น้อง สู้เขาบ่ได้ เพราะว่าคล้ายๆกับว่าเขาเป็นโรคล่ะค่ะพี่น้อง ความแข็งแรง ความ ความแข็งแรง หาอาหารมาเลี้ยงหัวมันก็ ก็จะน้อยกว่าต้นที่ปกติเนาะ นี่คือเหตุผลของมันสำปะหลังที่มีใบด่างนะคะ แต่ว่ามันสำปะหลังสายพันธุ์เนี่ย เป็นสายพันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า เขาชอบใบด่าง ถ้าเกิดพี่น้องอยากเอาสายพันธุ์ที่ ที่ใบบ่ด่างนะ ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งคือ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า เป็นก้านแดงๆค่ะพี่น้องคะ นู่น ต้นเขาจะสูงกว่าสายพันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า แต่นี่คือ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ทั้งๆที่แปลงเดียวกัน แต่ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง เขาเจริญเติบโตสูง แต่ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ถึงแม้ว่าเขาบ่กูดบ่ด่างบ่เป็นโรคกระสร้าง เขาต้นบ่สูงพี่น้องสายพันธุ์นี้บ่มักต้นสูง นี่แหละคือเหตุผลเขาลงหัวดี สายพันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า เนี่ยเขาลงหัวดีเพราะว่าต้นเขาจะบ่ขึ้นลำนะคะ แต่ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง มีโอกาสขึ้นลำได้สูงมาก เพราะว่า ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง เนี่ยเขาสูงสูงถ่วมหัวประมาณสองเมตรกว่าเลยณตอนนี้นะคะ ตอนนี้อายุของมันของเฮาเนี่ยประมาณสี่เดือนแล้วนะคะ สำหรับพี่น้องอยากให้ มีหัวลงหัวดีก็คือ เก็บกิ่งไว้ประมาณสองกิ่ง มันจะถึงถึงจะบ่ยแย่งธาตุสารอาหารกันนะพี่น้อง ถ้าเกิดจงไว้ประมาณห้าหกกิ่งเนี่ย เขาจะเอาไปเลี้ยงลำเขาจะบ่ลงหัว เขาจะลงหัวบ่ดีนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหลือไว้แค่สองกิ่งเท่านั้นนะคะ ตัวนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยสักเทื่อค่ะพี่น้องบ่ทันมีเงินทุนใส่ปุ๋ยเลย ปกติแล้วมันอายุสี่เดือนนี่เราจำเป็นต้องใส่ปุ๋ยสูตร สูตรเสมอนะพี่น้อง บางคนเพิ่นจะใส่เป็นปุ๋ยสูตรระเบิดหัวคือ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะคะ แล้วแต่ผู้สิใส่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางครั้งเราก็ทดลองใส่เป็นสูตรเสมอ สิบห้า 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 สองส่วน ยูเรีย หนึ่งส่วน เพื่อที่จะกระตุ้นให้มันงามนะคะ แต่ละคนใส่บ่คือกันนะพี่น้อง แต่ละคนจะใส่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นะคะ เดี๋ยวรอดูผลผลิตของเฮาว่าเฮาจะได้ผลผลิตแค่ไหน ตัวนี้ก็คือ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง นะคะ ก้านสีแดงค่ะพี่น้องคะ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นี่คือก้านสีขาว ถามว่าตัวไหนดูแลง่ายกว่ากัน ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง ดูแลง่ายคือกันค่ะพี่น้อง การดูแล เหมือนกันหมดทุกทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเฮาปลูกปล่อยไว้ค่ะพี่น้อง เขาจะกูดกระสร้างเขา แต่ว่าปีหน้าคือสิ คือสิบ่เอาไปทำพันธุ์หรอกค่ะพี่น้องคะเพราะว่า เขาเขาจะแพร่ในแปลงของเฮา แต่ถามว่าได้ผลผลิตบ่ก็ได้คือกัน หัวก็มีคือกัน แต่ว่าหัวเขาเนี่ยจะจะบ่สวยคือคือปกตินะ หัวเขาจะเป็นขอดๆคือจั่งไส้กรอกนี่ค่ะพี่น้องคะอ่ะโอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ